พอเห็นข้อมูลภาพใหญ่แล้วภาพเล็กมันคืออะไรแล้วจะแก้ยังไงนโยบายที่จะลงไปไม่จำเป็นต้องเหมือนกันในแต่ละทุกจังหวัดแล้วท่านก็จะเห็นว่า ข้าวของจังหวัดตัวเองตรงแฮะ
เข้าใจละ
อันนี้ตรงแฮะแต่ถ้าไม่ตรงท่านก็ต้องแก้ไขปรับ ไอตอนที่เราเกิดเหตุโควิดใหม่ๆก็มีความกังวลว่าเฮ้ยแล้วอาหารพวกนี้จะขาดแคลนไหมสมมติว่าถ้าข้าวขาดจริงอีก3 เดือนข้างหน้าปลูกข้าวเราก็จะได้ข้าวเรารู้เวลาในการผลิตมันเป็นปฏิทิน
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเศรษฐกิจติดบ้านนะครับในยุคปัจจุบันใครๆก็ทราบนะครับว่าถ้าหากว่าเรามีข้อมูลที่ดีมีระบบการประมวลผลที่ดีมีความหมายว่าทำให้การตัดสินใจของเราในการเดินหน้าทำอุตสาหกรรมหรือว่าประกอบธุรกิจอย่างไรอย่างดีเสมอทั้งนี้ทั้งนั้นก็รวมถึงอุตสาหกรรมการเกษตรกันด้วยนะครับล่าสุดนี้แน่นอนที่สุดนะครับว่าทุกภาคส่วนเชื่อกันนะครับว่าหากว่าเรามี Data ที่ดีจะสามารถทำให้เรานั้นเดินหน้าทำการเกษตรได้แบบตอบโจทย์ตลาดได้ดีขึ้นด้วยวันนี้มาคุยประเด็นนี้กันนะครับกับรองเลขาธิการนะครับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านรองวินิตอธิสุขท่านรองวินิตสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
Big Data ที่เรามีจะสามารถช่วยเกษตรกรให้สามารถวางแผนการประกอบกิจการเขาได้ดีขึ้น มีอะไรบ้างครับเรื่องการใช้ Big Data ไปเสริมการตัดสินใจในเรื่องนี้
Big Data เนี่ยมันหมายถึงว่าข้อมูลเยอะก็จริงแต่ข้อมูลมันต้องมีความถี่ในการเคลื่อนไหวข้อมูลเคลื่อนไหวตลอดนะฮะ เพราะนั้นหลักแรกเลยในสิ่งที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเองเนี่ยเราพัฒนาในเรื่อง Big Data มาตั้งแต่ช่วงปี 63 เป็นต้นมานะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเริ่มจากการมี
อืม
MOU ความร่วมมือก่อนข้อมูล 10 กระทรวงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังมีอีกหลายภาคส่วนครับกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยผมยกตัวอย่างนะครับตรงนี้เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มในการเชื่อมโยงข้อมูลทั้ง
อืม
10 หน่วยงาน
อืม
เข้ามาเชื่อมโยงเนี่ยการเชื่อมโยงเนี่ยครับปัจจุบันเนี่ยเรามีเปิดพอเชื่อมเสร็จเนี่ยเราไม่ได้เชื่อมแล้วไว้กับที่นะฮะมีการ Open Data ด้วยคือให้คนเอาไปใช้ต่อได้เพราะฉะนั้นเราก็พยายามรวมกันว่าณปัจจุบันเนี่ย
อืมอืม
เรารวมข้อมูลจาก 10 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราเลือก ดึงข้อมูลบางอย่างจากตัวที่เป็น Open Data ของภาครัฐ
อืม
ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรเนี่ยเราใส่มาประมาณ700กว่าชุดข้อมูลละ
อืม โอ้โห
700กว่าชุดข้อมูลเนี่ยเราจำแนกเป็น17กลุ่ม นะครับไล่ตั้งแต่ข้อมูลเกี่ยวกับการวางแผนข้อมูลงบประมาณข้อมูลด้านดินน้ำ
อ่าฮะ อืมอืม
อากาศประมงพืชสัตว์ทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้เราจำแนกระดับนั้นเพราะฉะนั้นการแบ่งของข้อมูลเนี่ยเราพยายามแบ่งไปด้วยว่าวัฏจักรของการผลิตเนี่ยมันคืออะไร
อืม
เช่นมันเริ่มตั้งแต่การจัดหาปัจจัยการผลิตมันควรจะมีข้อมูลชุดไหนบ้าง การผลิตมันควรจะมีข้อมูลชุดไหนบ้าง
คือจัดระเบียบข้อมูลข้อมูลชุดไหนจะใช้อย่างไรเพื่ออะไร
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับพยายามจะทำให้เหมือนเป็นตารางเพื่ออันนี้ทำทั้งหมดเพื่ออำนวยความสะดวกกับผู้ใช้
โอเค โอเค
ว่าตรงนี้มันจะใช้ตรงไหนได้บ้างนะครับพอมันมีการบูรณาการการเชื่อมอย่างเดียวเนี่ยและไม่มันต้องทำการไม่ใช่การเชื่อมมาผสมนะฮะ การบูรณาการตรงนี้สำคัญคือเราต้องมีการ cleansing ข้อมูลว่าข้อมูลนี้ตรงกันไหมแล้วก็มีการกำหนดความถี่ในการอัปเดตข้อมูลด้วย
โอเค
เราจะรู้ว่าชุดข้อมูลที่1ใครจะเป็นผู้อัปเดตเราจะอัปเดตทุกๆ3เดือนทุก1 เดือน
มีเจ้าภาพ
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 ลักษณะนะฮะมีเจ้าภาพเพราะนั้นพอมันมาเชื่อมโยงเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำพัฒนาภายใต้ตัว Big Data ตัวนี้ผมต้องเรียนก่อนว่าเราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม
อืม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 
ที่ผ่านมานะครับเราเพิ่งเปิดตัวมันมี
ครับ
5 ระบบย่อยระบบการเชื่อมโยงข้อมูลเป็นหนึ่งในนั้น
ครับ อืมอืม
อันที่ 2 เราเปิดตัวในเรื่องของการระบบการวิเคราะห์โดยใช้ Big Data
ครับ
คือพวกนี้มันต้องลืมmindset เก่าๆในการระบบเครื่องมือการวิเคราะห์เดิมๆนะครับก็มีเครื่องมือในการวิเคราะห์พวกนี้ใหม่ๆซึ่งตรงนี้ มันจะต่างกับข้อมูลที่ใช้ ในการสำรวจหรือในการรายงาน พวกนี้มันจะเป็นอย่างที่ผมนำเรียนว่ามันต้องมี Data feed in เข้ามานะครับมีความถี่สม่ำเสมอ
อืม อ่ะเรา
แล้วก็มีระบบในการวิเคราะห์ที่แตกต่างออกไปซึ่งอันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ ระบบที่3เนี่ยเราพัฒนาในเรื่องของระบบปฏิทินการผลิตสินค้าเกษตร
โอเค
ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตโฟกัสไปนิดนึงว่าเดิมเนี่ยเรามีสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเองเนี่ยภายใต้เรามีคณะ กำกับดูแลอยู่เขาเรียกว่าคณะกรรมการแห่งชาติ
อืม
เขามองในเรื่องของความมั่นคงอาหาร
ครับ
เขามองว่าประเทศไทยเนี่ยไอ้ที่มันมีปัญหาในบางปัญหาเนี่ยเขาเรียกว่ามันไม่รู้ในเรื่องของความมั่นคงอาหารในระดับพื้นที่
โอ้
ภาพใหญ่ๆเนี่ยดูไม่มีปัญหาใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ดูไม่มีปัญหาแต่ในระดับพื้นที่ อันนี้เขาขาดอะไรนะเขาเกินอะไรนะ
โอ
เนี่ยครับตัวนี้ก็เป็นดำริตั้งแต่ปี
้ ครับ
61 ให้ทำในเรื่องปฏิทินผลผลิตสินค้าเกษตรระดับจังหวัด
ครับ
เพื่อความมั่นคงอาหาร
ปฏิทินนี้ประกอบด้วยข้อมูลอะไรและทำให้เราสามารถวางแผนเดินหน้าตัดสินใจสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นยังไงครับ
การทำระบบปฏิทินผลผลิตสินค้าเกษตรเนี่ยหลักใหญ่ใจความเราต้องการรู้ว่า 1 ปริมาณผลผลิตในแต่ละนั้นน่ะมีอยู่ประมาณเท่าไหร่ในแต่ละพื้นที่
อ่าฮะ
นอกจากนั้นเราอยากจะดูว่าการร้อยละของการกระจายออกแต่ละเดือนเนี่ยเขามีอยู่มากน้อยเพียงไร
อืม ร้อยละของการกระจายออก
ใช่ครับเช่นพี่บอกว่ามีผลผลิตมะม่วง100 ตันในจังหวัดกอไก่
อืม ครับ
เดือน เดือนไหนออกกี่ตัน เนี่ยฮะเขาจะในระบบเนี้ยจะถูกรายงานมาเป็นแบบนี้เลย
โอเคโอเค
เพราะฉะนั้นพอมันจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ย ในแต่ละจังหวัดรู้ละมีสินค้า A B C D
อืมอืม
ใช่ไหมฮะจริงๆระบบเนี้ยมันก็เป็นระบบหลักเดิมที่ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเราทำอยู่แล้วแต่เราทำเฉพาะสินค้าพืชหลัก
อืมอืม อืมอืมอืม
อยู่ประมาณ 20-30 ตัวแต่พอมันเป็นระบบเนี้ยครับมันถูกนำพวกสินค้าที่เป็นสินค้าพืชรองสินค้าประจำถิ่นในแต่ละจังหวัดเนี่ยใส่เข้ามาด้วย
อ่าฮะ อืม
ไอ้ระบบที่เราทำตัวนี้เปิดไว้ให้เลยนะฮะคือมันจะมี3เรื่องหลักคือ1ไอ้ตัวสินค้าหลักๆซึ่งตรงนี้เราทำอยู่แล้วนะครับ
สินค้าหลักเช่นอะไรครับข้าวปาล์มยางมันสำปะหลังข้าวโพด
เช่นข้าวใช่ครับพวกที่เป็นพืชเศรษฐกิจ
เอาโอเค
ทั้งหลายแหล่ของเราแต่ว่าที่เราทำเดิมเนี่ยจะไม่มีประมงและปศุสัตว์นะครับ
อือฮึ โอ้เออบางทีเราลืมไปนึกถึงแต่พืชนะ
ถูกครับ
ครับ
ถูกครับซึ่งพอตรงนี้มันเพิ่มในส่วนของสินค้าปศุสัตว์มาปศุสัตว์ก็จะจำแนกอีกว่าเป็นสินค้าปศุสัตว์ที่ให้ผลผลิตของตัวเองเช่นไก่ไข่
อืม
นะครับกับสินค้าที่ให้เนื้อ
โอเค
เช่นโคเนื้อใช่ไหมฮะลักษณะนี้ผมยกตัวอย่างพอสังเขปอันนี้
ครับ
ก็สิ่งที่เราเพิ่มขึ้นมาในสล็อตที่2สล็อตที่3เนี่ยเป็นสินค้าที่อัตลักษณ์คือเรามองกันว่าเฮ้ยสินค้าที่เกษตรถ้ามันยังผลิตกันได้เหมือนกันเนี่ยความสามารถในการทำราคาเนี่ยหรือทำตลาดมันจะยาก
อืมอืม
เพราะฉะนั้นตัวที่มันมี GI แล้วตัวที่ จังหวัดนี้ผลิตได้จังหวัดอื่นยังมีข้อจำกัดในการผลิตตัวนี้มันเล่นได้ในเรื่องของการตลาด
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะข้อมูลพวกนี้มันจะถูก feed in เข้ามาทั้งหมดเลย
อืมอืมอืม
มันจะไม่เหมือนกับระบบเดิมซึ่งเราเน้นในเรื่องสินค้าเกษตรเศรษฐกิจ
อืม
ตัวนี้มีครบทุกมิติมีครบทั้งพืชปศุสัตว์ประมงรวมถึงแมลงเศรษฐกิจด้วย
ครับ โอ้โห
อันนี้
โอเค
คุมเลยนะครับแล้วก็เราเปิดเป็นระบบที่เปิดให้จังหวัดนั้นๆเนี่ยค้นหาสินค้าของตัวเอง
ครับ อืม
แล้วมาเติมได้ด้วย
ครับ
เพราะเวลาเราทำเนี่ยครับสมมติเรา list ไป100กว่ารายการเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะครอบคลุมพอหรือเปล่าบางทีเขามีผักอะไรแบบของพื้นเมืองเขา
อืมอืมอืม
แล้วเขารู้แหล่งผลิตเขาก็เติมเต็มเข้ามาได้ด้วย
อืม
เนี่ยฮะอันเนี้ยจริงๆเราทำเพื่อวัตถุดั้งเดิมเนี่ยทำเพื่อความมั่นคงอาหาร
ครับ
แต่เราเห็นภาพแล้วว่าเอ้ยพอมันสามารถทำแบบนี้มันส่งผลให้กลไกระดับพื้นที่เขาจัดการตัวเองได้นะ
อืมอืม
เช่นเขารู้ว่าจังหวัดตัวเองเนี่ยมีเรื่องคาร์โบไฮเดรตเรื่องโปรตีนเยอะแต่ขาดในเรื่องผักผลไม้อ่ะจะเอาจากไหนที่บริเวณใกล้เคียงอันนี้คือในเรื่องจัดการของภาวะโภชนาการนะครับไม่ใช่เรื่องความมั่นคงอาหารอย่างเดียวนะ
โอ้ ครับ อ้าโอเค
ภาวะโภชนาการประการที่2ไอ้สิ่งที่เราใช้มาแล้วอย่างเช่นตอนเกิดเหตุ ภาวะน้ำท่วมอ่ะเราก็ใช้ตัวนี้ครับว่าสมมติจังหวัด A เนี่ยท่านมีโดนน้ำท่วมอยู่ทางใต้ถ้าท่านจะเอาสินค้า กอไก่เนี่ยจะเอาจากไหน เพื่อที่จะดึงจากจังหวัดใกล้เคียง
โอ้เหมือนกับบริหารจัดการสต็อกสินค้าเกษตรไหม
ตัวนี้ฮะ ถูกครับถูกครับแต่เป็นสต็อกที่ on farm stock เลย
โอ้โห
คือไม่ได้อยู่ใน Public Warehouse อะไรเงี้ยนะฮะเรารู้แล้วว่าในฟาร์มเนี่ยเขามีผลผลิตงี้นะ
ครับ อืมอืม
ถ้าจังหวะใกล้เคียงแล้วสมมุติว่าในการบริหารจัดการเช่นการ ส่งออกนำเข้าบางทีเรามีมาตรการเรารู้แล้วว่าช่วงไหนผลผลิตเราจะออกอาจจะต้องให้มันจัดการเรื่องการนำเข้าสักนิดนึง
อืม
ถ้าอันไหนผลผลิตออกเยอะจำเป็นต้องหมุนในเรื่องการส่งออกละเพื่อไม่ให้ตลาดมันตกไป
อืม ครับ
ใช่ไหมครับบางอย่างเนี่ยหวังพึ่งพาตลาดข้างนอกอย่างเดียวไม่ได้
อืมอืมอืม
ถูกไหมฮะตลาดภายในประเทศเนี่ยแค่ข้ามจังหวัดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการบริหารจัดการได้อย่างหนึ่งละ
โอ้โห
นะครับอันนี้ก็คือในสิ่งที่เราทำกันอยู่หรือแม้แต่อย่างล่าสุดเนี่ยไอตอนที่เราเกิดเหตุ โควิดใหม่ๆ
อืมอืมอืม
ตอนนั้นน่ะก็มีความกังวลว่าเฮ้ยแล้วอาหารพวกนี้จะขาดแคลนไหม
ครับ
เนี่ยครับเราก็ใช้ข้อมูลตรงนี้ในการวางกำหนดนโยบายด้วยว่าเราดูแล้วมันพอไปได้นะ
อืมอืม
ข้อมูลที่เขารายงานเนี่ยมันพอไปได้สมมติว่าถ้าข้าวขาดจริงอีก3เดือนข้างหน้าอันนี้สมมตินะฮะปลูกข้าวเราก็จะได้ข้าว ถูกไหมฮะเรารู้เวลาในการผลิตมันเป็นปฏิทิน
อ๋อ ครับ อืมอืม
เนี่ยฮะเพราะนั้นเป็นการย่อยลงไปแต่ต้องเรียนว่าในช่วงตั้งแต่ปี61เป็นต้นมาเนี่ย เรายังไม่ได้ทำให้มันเป็นระบบ Big Data
อืม
เราทำก็คือเรียกว่าทำภายใต้ข้อจำกัดที่มีอยู่ณขณะนั้นนะฮะพูดง่ายๆใช้แบบฟอร์ม Excel รายงานเข้ามา
ครับอืมเอาเท่าที่มีอ่ะ
เท่าที่มี
ณเวลานั้น
ดีที่สุดเท่าที่มีอยู่
อืมอืม
ณตอนนั้นพอปี63เนี่ยเป็นต้นมามันเกิดการพัฒนาระบบตัวนี้แล้วก็เพิ่งมาสำเร็จเสร็จผลใน ช่วงเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพราะนั้นตัวนี้มันจะเปลี่ยนระบบการรายงานละ เป็นระบบให้เขา key in เข้ามาในโปรแกรมได้เลยหรือบางทีจังหวัดถ้าไม่ถนัดท่านบอก
อืม
Excel เหมือนเดิมก็ได้นะเราก็ยังอำนวยความสะดวก
ครับ อะไรก็ได้ขอให้เราได้ข้อมูลที่จำเป็นมา
ใช่ครับแต่ Excel ตรงนี้จะถูก jump in เข้ามาในระบบแล้วแปลงเป็น Database
อ๋อฮะ
คือตัว Excel มันไม่ใช่ฐานข้อมูล
อืมอืม
พอเป็นไม่ใช่ฐานข้อมูลปุ๊บเนี่ยมันบริหารจัดการข้อมูลยาก
อืมอืม
ถูกไหมฮะเพราะนั้นหลักก็คือว่าทำให้เป็นระบบฐานข้อมูลเสีย
อืมอืม
พอเป็นระบบฐานข้อมูลเสียตรงนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์ในเรื่องของระบบปฏิทินได้มั่นคงยิ่งขึ้นตรงนี้ครับอันนี้ก็เป็นระบบที่3ในเรื่องของ
ครับ
Big Data
ทีนี้ถามก่อนครับว่าแน่นอนว่าคุณภาพข้อมูลเป็นตัวชี้วัดแล้วว่าระบบนี้จะ
ครับ
work มากน้อยขนาดไหน
ถูกครับ
เสียงตอบรับของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ก็ดีนะครับ การสอดประสานของเกษตรจังหวัดก็ดีตอนนี้เราเล่นเป็นทีมเดียวกันแล้วขนาดไหนครับ
ถูกต้องครับจริงๆต้องขอบคุณทางทุกหน่วยงานที่อยู่ในภูมิภาคเป็นอย่างยิ่งนะฮะไม่ใช่เฉพาะของกระทรวงเกษตรตัวนี้จริงๆแล้วถูกกำกับดูแลโดยท่านผู้ว่าเลย
อืมอืม อืมอืม
ท่านผู้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยท่านก็จะกำกับดูแลในชุดข้อมูลที่จะส่งมาให้ทางสสกให้
อ๋อท่านเป็นเจ้าภาพ
ท่านเป็นเจ้าภาพเลยครับ
ซิงข้อมูลเข้ามา
ครับเพราะมันไม่ใช่สินค้าพืชอย่างเดียวไม่ใช่ประมงบริษัทอย่างเดียว
คือทุกอย่าง
มันดูไปถึงการกระจายของสินค้าด้วยนะครับ
อ๋อเป็นโลจิสติกไปเลย
เป็นระกึ่งๆแล้ว
เป็นสต็อกด้วย
ใช่ครับเริ่มแล้วว่าโลจิสติกแล้วคงเหลือในท้องที่เราเท่าไหร่
โอ้โห
เพราะนั้นสิ่งที่เรา กำลังจะทำตรงนี้เพิ่มเติมก็คือว่าเดิมเนี่ยเราให้รายงานเนี่ยทุกวันที่เดือนปีละครั้ง
อืมอืม
คือรายงานผลที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปีแล้วก็คาดการณ์ผลที่กำลังจะเกิดในปีหน้า
ครับ อืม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 
ใช่ไหมครับเพราะนั้นเวลาเรารายงานปีใหม่คาดการณ์ปีใหม่เราจะให้ทบทวนสิ่งที่คาดการณ์ไปด้วย
อืม
เพื่อที่ไปดูว่าที่คาดการณ์ของตัวเองเนี่ยแม่นยำขนาดไหน
ว่าแม่นยำขนาดไหน คลาดเคลื่อนขนาดไหนไหม
ใช่ครับแล้วตอนนี้มันก็จะมีดูว่าเฮ้ย
อืม
จังหวัดไหนที่เขาทำได้ดีนะ
อืมอืมอืม
เอามาจับคู่กับจังหวัดที่อาจจะทำยังห่างอยู่มาคุยกันซิเขามีปัญหาอะไรในการทำกระบวนการประมาณการมาเหมือนกันไหม
ครับ อืมอืมอืม
แต่อันนี้ก็เป็นระยะเริ่มแรกระยะต่อไปเนี่ยครับก็มองว่าถ้ามันระบบมันสมบูรณ์แล้วมันใช้ง่ายก็มีแนวโน้มที่จะปรับความถี่ในการรายงานเพิ่มขึ้นเช่นจากปีละหนอาจจะเป็นปีละ2หนดีไหม
อืมอืม ครับ
เพราะมันจะได้ปรับจูนตัวเอง
นึกออก
อันนี้ในส่วนของผู้ใช้ข้อมูล
ผู้ใช้ข้อมูล
ผู้เติมเต็มข้อมูล
อืมอืม
แต่ในส่วนของตัวเกษตรกรนะครับถ้าระบบเดิมเนี่ยมันเป็น Excel มันเป็นตารางเนี่ยมันดูไม่ออกสิ่งที่จะทำให้ง่ายคือทำให้มันเป็นแดชบอร์ด คือเปลี่ยนจากตัวเลขให้เป็นรูปเสีย
อ๋อ
ให้เขาเห็นภาพใหญ่ครับให้เห็นภาพใหญ่ว่า
โอ
ถ้าเขาจะเลือกเนี่ยระบบเนี้ยสมมุติอยากดูข้าว
้
top 10 ที่เป็นระดับ จังหวัด top 10 ที่เป็นระดับอำเภอคืออยู่ตรงไหน
ครับ ประมวลผลให้เห็นชาติให้เห็นภาพไปเลย
ให้เห็นภาพครับเรื่องของนำเสนอข้อมูลนะครับมักจะจบในเรื่องของแดชบอร์ด
ครับ
แต่มันข้อมูลแล้วเป็นแดชบอร์ดเนี่ยหาได้มีประโยชน์อะไรไม่
อืมอืมอืม
มันต้องถูกส่งต่อไปในการกำกับในเชิงนโยบาย
ครับ
เช่นพอเห็นข้อมูลภาพใหญ่แล้วภาพเล็กมันคืออะไรแล้วจะแก้ยังไง
อืมอืม
นโยบายที่จะลงไปไม่จำเป็นต้องเหมือนกันในแต่ละทุกจังหวัดละ ของใครของมันเนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะของสิ่งที่เอาไปเติมเต็มในเรื่องของพัฒนาที่เป็นarea
ครับ
base
อืมอืมอืม
ตรงนี้ครับในเรื่องระบบไป
ครับท้ายที่สุดนี้สั้นๆตรงนี้นิดหนึ่งครับว่าปัจจุบันเกษตรกรเราจะเห็นว่าเกษตรกรอายุน้อยเป็น smart farmer ค่อนข้างเยอะแต่ขณะเดียวกันเราก็จะมีพี่น้องเกษตรกรซึ่งท่านอาจจะ
ครับ
คุ้นเคยกับระบบเดิมๆอยู่นะครับความตื่นตัวเกษตรกรไทยต่อการใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการประกอบการตัดสินใจเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ เราอาจจะมีเกษตรกรส่วนหนึ่งที่เป็น smart farmer เป็น young smart farmer
อ๋อ
ถ้าท่านมีความสามารถในการเลือกใช้ข้อมูลที่เราเตรียมแล้วไปวิเคราะห์เนี่ยอันนั้นก็ถือว่าดีมาก
อืม
แต่ในส่วนที่เป็นพี่น้องเกษตรกรซึ่งเรามีในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลก็มีจำกัดนะครับต้องเรียนตามตรงและยิ่งทำเป็นดิจิตอลเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่จะเกิด gap ระหว่างเกษตรกรดั้งเดิมเนี่ยก็ยิ่งเยอะเพราะฉะนั้นเราคำนึงถึงตรงนี้มากเพราะว่าไอ้สิ่งที่เรามองว่าเราคงไม่ได้ปล่อยตัวนี้ออกไปดิบๆให้กับพี่น้องเกษตรกร
โอเค อืมอืม
มันต้องเกิดการสร้างองค์ความรู้แม้กระทั่งในสำนักงานผมเองก็ต้องสร้างก่อนพอสร้างเสร็จปุ๊บก็ต้องไปขยายผลให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่
อืม
เพื่อที่ค่อยเป็นค่อยไปครับบางทีต้องเลือกการนำเสนอว่าท่านควรจะรู้1 2 3 4นี้นะแต่เรามี5 6 7ก็ได้แต่ว่า1 2 3 4นี้เป็นเรื่องหลักที่ท่านควรจะ ทราบรับรู้รับทราบเพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็จะเป็น
ครับ
feedback ถ้าถามถึง feedback ที่จะเข้ามาจากพี่น้องเกษตรกรผมแน่นอนว่าถ้าเฉพาะลำพังตัวข้อมูลเนี่ยครับมันไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วเพราะว่าท่านเพราะยิ่งเป็นข้อมูลเฉลี่ยจะไม่มีถูกมีผิด
ครับ
คือคำว่าอย่างเงี้ยคือมันจะไม่ตรงใจเพราะแต่ละคนจะเหมือนกันอันนี้คือค่าเฉลี่ยแต่ไปพอเป็นข้อมูลที่เป็นระดับลึกลึกแล้วก็เล็กลงไปเรื่อยๆเนี่ยจะเริ่มใกล้กับพี่น้องมากขึ้นเรื่อยๆแล้วท่านก็จะเห็นว่า
อืมอืม อืม
ข้าวของจังหวัดตัวเองตรงแฮะ
เข้าใจละอ่ะ
อันนี้ตรงแฮะแต่ถ้าไม่ตรงท่านก็ต้องแก้ไขปรับผ่านทางหน่วยงานที่เขาเป็นผู้รายงานเนี่ยครับมันจะเป็นกลไกการทำงานแบบนี้ครับ
Digitalization จริงๆ ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะบางอุตสาหกรรมนะครับ แต่ว่าทุกอุตสาหกรรมรวมถึงอุตสาหกรรมการเกษตรกันด้วย
ถูกครับ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านรองวินิตมาก ขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดังที่เราได้เห็นนะครับว่าศตวรรษที่ 21 นี้ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมใดก็ตามแต่เรื่องของคุณภาพข้อมูลการประมวลผลข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจเดินหน้าในการประกอบอุตสาหกรรมก็ดีเกษตรกรก็ดีมีความสำคัญด้วยกันทั้งสิ้นเลยนั่นก็เป็นภาพรวมของรายการของเราในวันนี้นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ